สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนที่กักตุนหน้ากากอนามัย แมสเนี่ยนะครับ สองร้อย ล้านชิ้น ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงเป็นยิ่งกว่าเป็นอาชญากร รัฐบาลชุดนี้ครับแก้ไขปัญหาเรื่องหน้ากาก แก้ไม่ได้ซ้ำไม่หนำ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับรัฐมนตรีบางท่าน ออกมาสัมภาษณ์ถูกตำรวจจับกุม ว่ากักตุน กับหน้ากากส่งออกไปขายยังต่างประเทศยังประเทศจีน ประเทศไทยขาดแคลนครับ ขาดแคลนยังมีหน้า กักตุนสินค้าเพื่อหวังกำไรคาดว่าประมาณ สามพัน กว่าล้าน แม้หลายคนที่เป็นรัฐมนตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขออนุญาตเอ่ยนามหลีกเลี่ยงไม่ได้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ ออกมาปฏิเสธพันละวันเลยว่าผมไม่เกี่ยว แต่ยอมรับว่า ได้แต่งตั้ง คนคนหนึ่งที่เป็นอดีตผู้สมัครจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้ติดตามของเขา ผู้ติดตามคนนี้ครับไปเจรจาพัวพัน สัมพันธ์กันกับหน้ากากอนามัย แม่ยอมรับครั้งแรกและมาปฏิเสธตอนหลังมันไม่ได้หรอกครับ มันเป็นผลกระทบต่อจิตใจพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งครับ คุณธรรมนัสโทษนะครับ คุณไม่มีที่ยืนแล้วครับ คุณไม่มีที่ยืนในแผ่นดินนี้แล้ว คราวก่อนเรื่องยาเสพติดที่ออสเตรเลียอันนั้นก็สะสมเหมาะสมที่คุณจะต้องไปแล้วแหละ แต่คุณยังแถว่าเฮโรอีนคือแป้ง แต่เที่ยวนี้คุณจะปฏิเสธอย่างไร มันไม่ขว้างคอไม่พ้นงูอย่างแน่นอน ทีนี้หลายคนออกมากระหน่ำแล้วครับ ผมเองก็ไม่อยากพูดให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสียหายเพราะเคยดำรงตำแหน่งนี้มาก่อนคุณธรรมนัส ท่านครับ เป็นรัฐมนตรีไม่ใช่ให้บุคลากรภายในมาหากินนะครับเอาตำแหน่งหน้าที่ทั้งทางการและไม่ทางการที่คุณตั้งนั่นแหละ ไปทำมาหากิน ไปทำมาหากินกับชีวิตมนุษย์ ไปทำมาหากินกับไวรัส โคโรนาอู่ฮั่น โควิด สิบเก้า แม่ มันถ้าอยู่ใกล้ๆมันน่าจะต้องถูกจับประหารชีวิตสักเจ็ดชั่วโคตรเลยนะครับจิตใจเลวทรามมาก เดี๋ยวนี้คนทางรัฐบาลก็ไม่เอาคุณไว้แล้วคุณธรรมนัส คุณศิระศิระเจนจาคะก็เสนอว่าควรจะรับผิดชอบออกไป ประชาธิปัตย์นั้นเอาใหญ่อยู่แล้วครับ เขียนในลายของพรรคบอกว่าไม่ควรพายเรือให้โจรนั่ง ชี้ช่องให้พรรคถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล ประชาธิปัตย์จะตีสองหน้าตลอดครับหนึ่งหน้าแรกก็เป็นรัฐบาลเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีอีกหน้าหนึ่งก็บอกเฮ้ยออกไปออกไป ไม่รู้จะทำอย่างไร เขาก็แสดงความไม่เห็นด้วย ผู้สนับสนุนของท่านครับ คุณธรรมนัสครับรู้สึกร่อยหรอแล้วแหละคุณนั้นออกไปได้แล้วนะ ออกไป ธรรมนัสออกไปเสียชื่อประเทศไทย แต่คนที่ควรที่จะออกไปมากกว่าคุณธรรมนัสคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนแต่งตั้งครม.ชุดนี้เป็นคนแต่งตั้ง ธรรมนัสพรหมเผ่า รู้ตั้งแต่ การแต่งตั้งแล้วว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงคราวนี้จงขึ้นครับ ยังไม่รีบตัดอวัยวะอวัยวะ คุณประยุทธ์เนี่ยจะไม่มีที่อยู่ คุณควรสมควรจะออกไปมากกว่าคนอื่น เขาไม่เอาคุณแล้วเสรีวงษ์มณฑาก็ไม่เอาอุหฤทัยก็ไม่เอาแต่ก่อนเคยเชียร์แม่เจ๊ปองเนี่ยแต่ก่อนเคยเชียร์ก็กลับมาด่าแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วครับ ผมเพลียผมเลยเหี่ยใจด่าผมได้ทั้งวัน มันไม่ได้แล้วครับศรัทธามันหมด ศรัทธามันหมด ภาษิตอีสานพูดไว้ว่าว่าไว้ว่า ซาตาขึ้น ง่อยโพ้นสี่เกเร ซาตาลงหุบลงคือจ้อง เวลาชะตาวาสนาขึ้นนี่ ไปงอยบนเนินนะครับ ไปยืนอยู่บนเนินชี้อะไรชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกได้ทั้งหมดแต่เวลาวาสนาชะตามัน หมดทางนะครับมันลง ชะตาหมดมันก็ค่อยๆหุบลงเหมือนร่มครับหุบปับซาตาขึ้นง่อยพ้นสี่เกเร ซาตาลงหุบลงคือจ้องครับ ออกไปประยุทธ์ นักศึกษาเขาจะนักเรียนนักศึกษาเขาจะไล่อยู่แล้ว แต่ว่าโรคโควิด สิบเก้า นี่คุณไม่ควรจะอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ เพราะไวรัสตัวนี้มันอันตรายที่สุดคุณยังมาโกงมากินมากักตุนกันอยู่หรือ ไม่อายฟ้าดินหรืออย่างไร ออกไป ธรรมนัสออกไปประยุทธ์ออกไป ออกไป